แับเราในเช้านี้คนต่อไปสัตวจารย์ดรพิเชษิริยะจิตรานะครับประธานกรรมการบาาริษัทอโคอรุณสวัสดนะครับ,สว,ส,รบสวัสดีค่ะต้องขอเตืนนิดนึงคุณผู้ชมว่าเรื่องของของ่งงขงเขาเสื่อมเนี่ยมันเป็นปัญหาใหญ่จริงเราได้คุยเรื่องนี้มาเป็นเดือนไม่ใช่สิเป็นปีที่ทำไปแล้วมันเป็นสิ่งที่บุคคลบอกว่าอ๋อแค่เป็นก็กินยาหรือว่าแค่เป็นก็เดินเหินแบบนี้หรือออกกาลังกายท่านี้แต่ไอที่มาที่ไปคุณต้องเข้าใจก่อนว่า มันคืออะไรก่อนที่คุณจะมาหาวิธีแก้นะครับซึ่งผู้ที่เข่าเสื่อมเนี่ยมันเกิดขึ้นจากหลายสาเหตุมากเนี่เรามีเวลาประมาณ7จ็ดแปดนาทีขอเวลาคุณผู้ชมประมาณดแนาทีด้วยกันแล้วเราพยายามที่จะอธิบายแบบง่ายที่สุดเลยนะครเอาแบบง่ายที่สุดแลวมันเกิดจากอะไรการก็ใช้ใช้งานเยอะเกินไปนะฮะใช้ใช้มากเกินไปหนักเกินไปแล้วก็เสื่อมเนี่ยมันเกิดขึ้นทุกคนนะฮะอายุเยอะมันก็เสื่อมยกเว้นคุณวุฒิ ยืนทอดกระทะทุกวันอาจจะไม่เสื่อมก็ได้ยืนทอดกระทะเมื่อกี้อาจารย์บอกว่ากระทะเป็นยังไงบ้างอ๋อกระทะมันดีครับอาจารย์นกิดรา้ยืนก็เสื่อมอาจารย์ค่ะขอถามหน่อยว่าคนอายุเท่าไหร่ถึงจะเริ่มเสื่อมก็40ขึ้นไปนะฮะถ้าผ่านวัยทองก็จะเป็นมากหน่อยผู้หญิงจะเป็นมากกว่าผู้ชายนะครับแล้วจริงๆไอ้เสื่อมที่ทําให้ทรมานก็คือว่ากระดูกอ่อนที่เป็นข้อต่อ ระวังข้อต่อสองข้อเนี่ยมันเสื่อมไปกระดูกเริ่มขัดกันนะครับซึ่งเป็นทุกคนต้องเป็นแน่นอนใช่ครับไม่มีใครเลี่ยงได้ถูกไหมฮะกระดูกเสื่อมอาจจะเจ็บไม่เจ็บแค่นั้นเองแล้วแล้วอย่างนี้เรามีวิธีการป้องกันไม่ให้เกิดที่ผ่านมาเขาจะใช้ยานะครับใช้ยาแล้วก็ฉีดหลอดเลื่อยเข้าข้อเข่าฉีดยาเข้าไปที่ข้อเข่าด้วยหรือและในที่สุดถ้ามันไม่หายมันก็ต้องใช้วิธีการผ่าตัดเพื่อเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นเข่า เป็นเขาเจอหลายท่านเลยที่ผ่านการผ่าตัดมาเยอะมากเลยนะแต่อยากรู้ว่าก่อนจะถึง40เนี่ยคือ40เนี่ยเป็นตัววัดแล้วว่าถึงแน่ๆว่าข้อเข่าจะเริ่มเสื่อมแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ย20 30ิบสามสิเลยการใช้งานเยอะๆมันก็คือส่งผลให้ว่าคนนี้จะเป็นแน่นอนครับคนที่ออกกำลังกายมากกว่าคนอื่นเนี่ยมากเกินไปก็มีโอกาสอ้ย่าย่าย่าสุดได้ยไงโออะไรวะคนเต้นสุมาเดียว ท่าเดียวตลอดอนั่งท่าเดียวตลอดอ๋อนั่งท่าเดียวตลอดไม่เปลี่ยนอาจารย์คะขอถามนิดนึงสมมติว่าถ้าเรานั่งคัดสมินานอาจจะไม่ที่นานมากแล้วพอยืดอ้อ๊ยเจ็บใช่ครับแล้วพอยืดนานๆอ้อ๊ยต้องงออ้อ๊ยเจ็บอย่างเงี้ยเป็นไหมคะใช่ครับอ๋อถ้าอยาเป็นมก็จะลามไปเรื่อยเนั่งสมมติว่าถ้านั่งแบบงอขาแบบไม่ได้นานมากเลยนะสักระยะหนึ่งมันง้างยากแลวก็แบอาจารย์ครับมันต้องค่อยๆนั่นอาการเริ่มแล้วครับ เอาแล้วควรจะยังไงอะคะอาจารย์ชีวิตประจำวันเราควรจะยังไงสลับครับมั้มันจะเจ็บที่เข่าเลยใช่ไหมที่เข่าอผมแล้วมุ้ิก็จะว่าขาปวดหรือเข่าเลยมันก็จะมีอาการบวมร้อนแรงโอนี่ไม่เคยร้อนแรงร้อนแรงขึ้นมาแดงอาจารย์รบกวนแนะนําพวกเราหน่อยได้ไหมคะว่าชีวิตประจําวันเราควรจะใช้เข่ายังไงให้ถูกต้องอะคะก็อย่าให้มากเกินไปนะครับอย่าให้มากเกินไปผมว่าเป็นคอมเมนก์เกินไปนี่คืออย่างไงก็อย่าใช้ท่าเดียวกันใช้โหมดมากเกินไปนะครับ ก็เวลาที่พอเริ่มรู้สึกว่าเมื่อยก็หยุดพักนะครับ <htaking S 3> <c oughs> แต่ปัจจุบันเนี่ยเราเราสามารถที่จะดูแลข้อเข่าได้ <c oughs> ถ้าเรารู้ต้นเหตุม <c oughs> ันเกิดขึ้นจากอะไรก <c oughs> ็อ <g oda> ย่างที่ว่าที่มันปวดก็เพราะว่าข้อไอ้ระหว่างสองสข้อเนี่ยมันมีกระดูกอ่อน <c oughs> ที่เหมือนกับฟองน้ําค <c oughs> อยซับการขัด <c oughs> ขกันอยู่ <c oughs> <ifi> แล้วเมื่อมันเสื่อมมันก็จะมีปัญหานะครับทีนี้วิธีการที่เราพูดถึงเมื่อตะกี้นี้ก็เป็นวิธีการรักษาปลายเหตุ ครับวิธีการรักษาต้นเหตุก็คือใช้ร่างกายของเราเนี่ยสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาให้มันสมดุลแล้วร่างกายของเราจะดูแลสุขภาพด้วยตัวเราเองนะครับวิธีการที่เราทําก็คือเราใช้สารสกัดจากมะขุขดำถั่วลืองฝรั่งโบบกอาหารทั้งนั้นครับแต่ละตัวนี่มีองค์ประกอบซึ่งสามารถไปทํางานกับเม็ดเลือดขาวแล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันให้เราแล้วก็ทําให้มีกระดูกอ่อนเกิดขึ้นแล้วก็ลดอาการปวดตรงนั้นด้วยกระดูกอ่อนจะช่วยแล้วอย่างนี้เกิดเราเริ่มมีอาการแล้วเราเราสร้างภูมิทันไหมคะทันครับ แก้ไขได้ครับเราลองมาดูลองมาดูภาพภาพหน่อยนะครับภาพที่จะเห็นชัดๆนะฮะภาคือนคนที่คนที่รักษากบอาจา์ใช่ไหมคะเราไม่เรียกว่ารักษาแล้วกันนะฮะก็เป็นผลิตภัณฑ์ซึ่งใช้รับประทานนะครับคนที่หนึ่งรู้สึกจะเป็นคุณเยาวภาเลยไฮะก่อนก่อนที่ไปถึงตรงนั้นนะครับโอเค ที่ผ่านมาก็คงจะถามว่าแล้วแล้วถ้าหากว่าเราใช้วิธีการนี้แล้วมันจะหายไปมากไหมแค่ไหนครับที่ผ่านมาเนี่ยทุกๆเดือนจะมีคนใช้เพิ่มขึ้นเป็นพันๆคนสองสามปีที่ผ่านมาผมว่าเป็นหมื่นเรามาดูลองดูคนที่เข้าเข้ามานะครับวันนี้เป็นวันที่เรารวมพลคนเคยเป่าขวดคนเคยเป่าขวดคืออะไรอะครับขวดเขาไงครับอ๋ออาจารย์ครับ คนเคยเป่าขวดคุณผู้ชมก็คือคนเคยปวดเข่าครับเออชอบซื้อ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 และยังไงคนที่มาแล้วก็ต้องมาแสดงในสิ่งที่เขาทําไม่ได้นะอย่างกรณีนี้กระโดดได้แล้วนะครับขณะที่เขาเดินทีก่อนหน้านั้นไม่ได้เลยครับลองฟังเสียงนะครับที่สุดแล้วบวมเดินไม่ได้ต้องอุ้มใส่รถไปหาหมอคุณหมอวินิจฉัยว่าเป็นข้อเข่าเสื่อม แล้วก็รักษาด้วยการเจาะแล้วดูดเอาน้ำออกซึ่งทรมานมากก็ไปพบผลงานวิจัยของแอปโกอาการปวดน้อยลงมากประหลาดใจเลยอะประหลาดใจว่าเอ๊ะทาไมอาการมันดีจังอาการทุกวันนี้เป็นยังไงบ้างฮะวิ่งได้เลยค่ะกระโดดจ้ำก็ได้ค่ะจะกระโดดให้ดูเดี๋ยวนี้ก็ได้ผมไม่มีอะไรนะมีอาการบวมก และยังไงต่อครับคุณหมออีกรายหนึ่งนะครับจะเห็นอีกรายหนึ่งก็คือกรณีที่เขาเดินไม่ค่อยไหวแล้วก็เป็นรองช้ําสักพักหนึ่งเขาเต้นหัวหุกให้ดูได้หัวลูกได้เลยลองดูนะครับอันนี้เป็นของคุณสมจิตคนดางขวาเนี่ยครับเริ่มทีงอเข่าไม่ค่อยได้เข่าเสื่อมไปสองครั้งแล้วหลังจากนั้นเอะมันไม่ดีขึ้นเลยไปฝังเขมมาเกือบสิบครั้งครพอถอดการใส่ก็ไม่ดี ก็แสดงว่าเคาไม่สมองได้แล้วบบดีๆที่จะทานะทำให้ร้คือเราไม่ได้เชื่อง่ายๆแล้วใครมาบอกก็จะเชื่อทุกเรื่องไม่ใช่นะคะต้องพิสูจน์ค่ะแล้วต้องมีผลงานวิจัยรองรับต้องทดลองด้วยตัวเองเวลาแบี้จริงมันต้องอานรมาะเราไม่รู้ว่ามันจะเป็น ยังไงเจ็บมากมันงางต็มไม่ได้ในบ่นกันเยอะแล้วเราเองก็บอกว่าเอ้ยเราคงไม่เจอหรอกปัญหาเนี่ยคุณภาพชีวิตมันเสียไปหมดนะคุณดีคุณหมอผมเล่นเวทแล้วผมก็มีบางท่าที่สควอตอย่างเงี้ยผมก็เริ่มจาเป็นห่วงแล้วนะว่าเอ๊ะใช่ครับอายุมากเลยเปลี่ยนท่าบ้างก็จะดีครับเปลี่ยนท่าบ้างก็จะดีเปลี่ยนหึคือเปลี่ยนท่าครับอย่างเช่นการเดินเหินคนเราจะเปลี่ยนท่าย่งไรคุณหมอก็เปลี่ยนท่ายังไงท่าเดินทุกคนคงจะเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละคนน่ยนะครับ ก็เดินให้มันน้อยหน่อยแล้วกันถ้าหากเริ่มมีความรู้สึกอย่างนั้นพักบ่อยขึ้นขึ้นลงบันไดเหรอครับขึ้นลงบันไดเหรอขึ้นลงบันไดก็ปัจจุบันเนี่ยคนขึ้นลงบันไดก็สาวขึ้นสาวลงนะฮะแต่ว่าใชว้แต่แต่สักพักหนึ่งถ้าหากว่าเรามีการแก้ไขแล้วตรงนี้ก็ปลอดภัยนะฮะชัดเจนชัดเจนนะครับนี้ครับแล้วแล้วภูมิสมดุลทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นยังไงคะครับโอเคนะครับเออเรามาดูกันว่า เมื่อกี pues whales, results, ้ป so so ุ nah ่มสมดุลก <for S 1> ็คือว่าเราจะสร้างไม่เลือดขาวของเราให้มันไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปไม่หลังสารที่ทําลายกระดูกมากเกินไปนะครับแล้วเราก็ป้องกันอาการอักเสบนะครับเรามาดูนะครับผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยจากงานวิจัยนี่คือแคปซูลแป้งนะครับสารสามตัวซึ่งหลังเยอะเกินไปก็คือสารสามตัวนี้นะครับแคปซูลของเราเนี่ยคือ กินเข้าไปแล้วแสดงดยสีเข้มนะครับ15วันมันจะลดลงมานะครับแล้วก็ลดลงมาเหลือ7เปอร์เซ็นต์อีกตัวหนึ่งเหลือเหลือ35เปอร์เซ็นต์นะอีกลงมาเหลือ50เปอร์เซ็นต์นะครับทั้งหมดเนี่ยคืออาการข้อเข่าเสื่อมเมื่อต้อนเหตุของข้อเข่าเสื่อมมันลดลงไปเราก็ก็ปกตินะครับนี่คือภูมิสมดุลที่เราสร้างขึ้นมาเดิมทีมันมากเกินไปนะครับต่อมาครับเราก็จะพบว่า สิ่งที่เราให้เข้าไปเนี่ยจากมังคุดกระดำถูหลืมกระบดใส่เข้าไปในแคปซูลเนี่ยมีการสร้างมวลกระดูกอ่อนขึ้นมามที่ระหว่างชั้นสองข้อทุกข้อเนี่ยจะมีกระดูกสองชิ้นมันขัดกันอยู่ถ้าเราสร้างมันขึ้นมาได้เราก็ไม่มีปัญหาก็ไม่ปวดแล้วก็ไม่ปวดแล้ว<อ>แล้วเราก็จะพบนะครับคนที่ ใช้เนี่ยเดิมทีต้องไปผ่าเข่าสี่สั้าห้าปีก็ไม่เห็นบินไปผ่าเข่าเลยนะครับจนกระทั่งปัจจุบันนี้นานไหมคะกว่าที่เราจะรู้สึกดีขึ้นมาเราไม่เจ็บไม่ปวดภายในประมาณภายใน15วันจากการทดสอบของเราเนี่ยสิบห้าวันต้องเริ่มรู้สึกนะครับอยากให้แม่รลออ่ะไม่ต้องแม่เลยเอาเรแหละแม่ปัญญาแลปัจจุบันนี้เราบอกว่าเราบอกง่ายๆครับถ้าถ้าต้องการหยุดเป่าขวดค่ะคือเป่าขวดเฉยเนะครับคือหยุดปวดเข่า ใช้ชุดเล็กใช้ชุดเล็กก่อนถ้าต้องการหยุดเบาขวดอย่างทรมานใช้ชุดใหญ่สัมผัสได้ประสิทธิภาพได้เริ่มตั้งแต่วันสี่สิบห้าเป็นต้นไปไม้เหล็ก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 ไม้เหลรอะขึ้นเมื่อกี้นี้ขึ้นมาแล้วนะครับหนึ่งหนึ่งห้าสี่ใช่ไหมทีมงานใช่ค่ะหนึ่งห้าสี่แล้วเว็บไซต์อะไรครับนี่ขึ้นไปแล้วครับบิมร้อยดอทคอมเมื่อกี้ใครจดไม่ทันก็ลองโทรไป สอบถามดูหรือว่าเข้าไปที่เว็บนี้ดูขอบคุณคุณหมอมากนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับคุณผู้ชมครับ